อืม
เดี๋ยวเล่นเกมนี้เสร็จแล้วเล่นเกมคำใบ้กัน ซ้ายหรือขวา
ไซ
ซ้าย
ไซลีด
ผิดจ้า
ตาย
ไป ตาตากล้องแล้วมาถือให้
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ที่สตูดิโอนะคะ <laughs> ไม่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 แบบนี้ไง สลับ อ่าฮะ
ที่
ฮะ เอาซ้ายค่ะ
ที่
ซ้ายทางนี้ไง
เอาทางไหน
ซ้าย
เอาซ้ายเหรอ
อ่าฮะ โอ้โห โอ้ย
พี่แดง
ให้น้องมาเล่นสับตาเลย เล่นไปเลยเดี๋ยวไปหา
ยกนะพี่ ยกไม่ท้ากล้องนะ แล้วก็ท้ากล้องด้วยเนี่ย
โปรตุเกส เอาขวาค่ะ
เอา <coughs> สองหน้าก็ได้แล้ว
เต็ม โอ้ยกวดสตูดิโอเลย กวดเลย
พี่ไปเก็บ
เก็บสิ
พี่ไปเก็บสิ
เก็บสิ กวดเลย กวด
ลูกว่าสิ
กวดอะไร กวดอะไร กวดสตูดิโอเลยโลกเนี่ย ซึ่งน้องเขาก็จะไม่กวดนะคะ
พี่ ไปดูพี่ ตายแล้ว
ถ่ายให้
แม่พี
สุดท้าย ก็ต้องมากวดเองนะคะ ซึ่งเขาเป็นอย่างนี้ แล้วแบบเขาจะไม่แบบเชี่ยวชาญไงนะคะ คลิปนี้น่าจะลง ไอ จี ได้นะ
ชอบ
ฝากร้านด้วยนะ ร้านต้นดีใจนะคะ เค โปรตุเกส เย้เดี๋ยวไปแอบถ่ายทางไกลก่อน
พี่หนูน่าไปเก็บ ลูกไปขุดนะพี่น่ะก้อนช้าให้หน่อยนะ
ไปสิ ไม่ต่อไปเล่นเกมคำใบ้ไม่ใช่ไม่ เดี๋ยวตัด
ไม่เย็นเหรอ
เล่นที่เกมคำใบ้เลยดีกว่าค่ะไป แอบถ่ายคนดูก่อนนะคะ เราจะใช้เงินไปนิดเดียวนะคะ ซึ่งเป็นแบบนี้เลย เฮ้ย อะไรวะ แป๊บนึงนะคะ เอาเร็วๆโอเค อันนี้เราก็จะมาเริ่มเล่นเกมกันแล้วนะคะ ซึ่งรอให้น้องจัดเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวไปดูกันตอนที่จะเริ่มเล่นเลยดีกว่าไป อันนี้เราแกล้งไม้นะคะ วาย พี่วางแผนแกล้งไม้
เรื่องจริงไหม
<laughs> ไม่ พี่วางแผนแกล้งไม้ไง วางแผนว่าเออเนี่ยจะหลอกเล่นเกม สุดท้ายเป็นไง ดูน้องต่อด้วย วายวางแผนเล่นเกม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ขอถึงล้าน sub นะคะสวัสดีค่ะ
พี่ เรื่องหญิง
บ๊ายบาย